สวัสดีค่ะ เช้านี้ ยังอยู่ที่นครสวรรค์นะคะ พามาชม ท้องนานะคะ ยามเช้า นี่คือทางเข้าค่ะ อยู่ในสวนนะคะ ท้องนา โน่นก็บ้านน้องสาวแฟน นี่หลังนี้บ้านน้องชายแฟนค่ะ ที่เสียชีวิต ที่พี่มาทำบุญ ร้อยวันให้เขานะคะ ครบร้อยวันค่ะ จัด ที่บ้านหลังนี้ ทำบุญเสร็จก็จะเดินทางกลับค่ะ นี่บ้านน้องชาย อายุยังน้อยอยู่เลยค่ะ ไปเป็นมะเร็ง อายุห้าสิบห้า อ่อนกว่าพี่สองปี นี่ ภายในบ้านเขา นี่ ดู ต้น โปยเซียน งามมากเลยค่ะ คราวที่แล้วเคยถ่ายลงคลิปให้ดูคลิปหนึ่งแล้วค่ะ แต่ลบออกไปแล้ว มือเขาดีค่ะ ปลูกอะไรก็งาม นี่ เป็นแถวเลยเห็นไหมคะ เนี่ย มือเขาเย็นมาก ปลูกอะไรก็งามไปหมด ดูดิ โปยเซียนนะเนี่ย เป็นแนวเลย มือเขาเย็น หักไปปลูก ที่บ้านแล้ว หกกิ่ง รอดสี่กิ่ง สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ ไปนู่นก็ ลงจอดรถ บ้านเขา พาชมบ้านนะคะ บ้านน้องชายค่ะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรละ <laughs> นี่ก็ มะม่วง มะนาว นี่ก็ลงจอดรถ ลงจอดรถต้นส้มโอ ส้มโอออกแล้ว หลายลูกเลย หลังบ้านก็มีนะคะ ส้มโอของน้องเขา นี่ก็ม่วง อยู่แบบนี้สบายดีนะคะเขา นี่เขาก็เหลือสองคนแม่ลูก เดี๋ยวตอนพระมาทำบุญร้อยวัน จะขึ้นไลฟ์สดหรือไม่ขึ้นก็ยังไม่ทราบนะคะ กลัวมันจะยุ่ง น่าอยู่ น่าอยู่มากบ้านเขา ตะวันขึ้น ตะวันขึ้นแล้ว ท้องนา เวลาอากาศดีก็ดีค่ะ เวลาร้อนก็ร้อนมาก ไปนอนเล่น โน่น หลังน้อยตรงนู้นข้างในนั่นอีกหลังนึงก็ของเขาค่ะ ของน้อง ตรงนู้นก็ที่ของเขาค่ะ ที่โล่งๆน่ะ ทำไว้ให้ลูกเขา โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ชมดอกโป๊ยเซียนสวยๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เพราะว่า มันไม่ลงคอม ลงคอมแล้วมันจะรันถึงว่ามันจะ